ครับ ครับ โอ้
นมัสการครับปู
ปูกับวงตัวเดียวเลยนะครับเนาะปูเนาะครับ
มักบ่มักก็ต้องเบิ่ง
มักบ่มักก็ต้องเบิ่ง <laughs>
ใช้เวลาเบิ่ง
เอาพี่น้องครับ โอ้
โค้งสุดท้ายปูนั่นเองครับนะ
ช่วงโค้งแรกปูก็เขียนให้4หาง40 50 60 70นะครับ โค้งสุดท้ายปูเพิ่นก็วงให้1หางคือ50ครับผม
40คือมีขีดไต่ปู
เน้น40 50 60 70เน้นสุดๆคือ5
50
อ๋อ
เน้นสุดๆคือ50ครับผม
ไม่ต้องกลับ
โอ้ตัวนี้ไม่ต้องกลับนะปูนะ
มาแล้วบ่ต้องกลับ
ไม่บนไม่กลับ
ไม่บนไม่กลับ
แต่ว่าไปแล้วก็กลับมาเนี่ย
<laughs> ถ้าไปแล้วกลับมาเนี่ยแต่ว่าถ้ามาแล้วว่าต้องกลับนอนวัดกับไอ้นอนวัดน้ำปูเลย
แล้วเขาเน้นตัวสูง นี่คือล่างส่วนบน
โอ้ ส่วนบนนะ
<laughs> ครับ
ส่วนบน ชุดใหญ่ๆมีอยู่18ชุด เน้น3คู่
จาก 18ชุดมันบ่ครับปู
โอ้
เน้น3คู่เน้นสุดๆคือ วงกลม
โอ้วงกลม54
เน้นสุดๆคือที่วงกลม
เอาให้มันได้จัก 6-7 ล้าน
ครับผมสาธุ
สาธุปู
ถ้าล้านที่6ที่7บ่ขายเป็นล้านที่8
ที่8
อ๋อ <laughs>
อ๋อ
ล้านที่8ค่ะปู
นี่ยังก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ครับ
เลขหลัก10บนนี้ของปูมี5มี8มี9แต่ว่าตัวเน้นก็คือตัว5กับ8นาะครับปูเนาะ
แม่นหลักสิบหลักหน่วย
ครับส่วนหลักหน่วยมีอยู่ 6 ตัว
มี 18 คู่
มี4มี5มี6มี7มี9มี3ครับปูเน้นสุดๆก็คือเลข4สำหรับหลักหน่วยครับ
ล่าง งวดที่40บน งวดที่36
สถิติการเดิน
18 ปี
ที่เดินมาเนาะครับปูเนาะ
ยังบ่สะดุดยังบ่ทันได้ลง
ครับผม
ยังบ่ทันได้สะดุด
ครับ
ต่อเนื่อง
บนนี้เด่นที่สุดคือ4มันบ่ปู จ้า
วงให้แล้ว54
ครับ
เด่นสุด4
ปูเพิ่น
เด่นสุด
ก็หานี่แหล้วเนาะปูเนาะ
เลขวิ่งเด่นสุดก็คือ4
8ตัวร่องบ่คะ
โอ้วิ่งสี่พี่น้องวิ่งสี่
คนบ่มัก 4มักบ่มักก็ต้องมัก
มักบ่มักก็ต้องมักครับ
ส่วนหลักสิบ เม็ดเดียวคือ5
โอ
โอ้้หลักสิบ
ก็เลยมาเป็น ในวงกลม
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เป็นหา4เนาะ
มันจะเป็นงวดที่36บ่ นี่แหละมันดูกัน
คือ 35 นี่ผ่านไปแล้วเนาะครับปูผ่านแล้ว
วัดดวง ผ่านแล้วครับ 35
เฮาสิมาลุ้นว่างวดที่36นี่สิผ่านอีกบ่ ครับ
มันเริ่มมาจาก51510 5140สี่ยังมา
ครับ
มันก็ติดมา
ครับผม
เขาหนึ่งมาเลย
ไอตัวที่ว่าผ่านบ่ผ่านนี่ก็คือใน18ชุดเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
18ใน18ชุดนี่เขามาทุกงวด35 งวดแล้ว
ครับ
อ๋อ
งวดนี้เป็นงวดที่
ครับ ครับ
36 ตัวในวงกลมก็คือกัน
ครับ อื
อ๋อครับ
ม
วงกลมทุกงวดออกทุกงวดงวดนี้เข้ามาวัดดวงกัน
ครับ
ครับผม
วัดดวงกัน
<laughs> สิเป็นจังไดเนาะปูเนาะงวดนี้
งาน
ครับ
เนาะปู
ครับความหมายของปูก็คือ ชุดของปูนี่สิมีทั้งหมด18ตัวครับเพราะว่าหลัก10สิมี3หลักหน่วยมี6ครับจับกันได้3 6 18มันก็สิมีตัวเลขทั้งหมด18หางแต่ปูตัดให้เหลือแค่3หางครับผม
แต่ละงวดมันสิมีบ่เท่ากันงวดนี้มันมี 18ชุด
ครับ
งวดก่อนมันสิมีอยู่24ชุดเห็นบ่ ในงวดก่อนสิมีอยู่24ชุด
ครับ
อ๋อนี่ครับเนาะ
4 6 24เห็นบ่
ครับผม
แต่ละงวดมันบ่เกินนั้นมีซ้ำนี้
ครับผม
อันนี้มันสุดหลายสุดแล้ว
ครับผม
มันอยู่ซ้ำนี้ ลั่งงวดก็สิมีอยู่6คู่ไม่ต้องกลับ
ครับผม
มันจะมีตัวเดียว
ครับ
อันนี้งวดก่อนมันมีอยู่4ตัวมา1 4 6 5เขามาเน้นที่
ครับ หก
6เม็ดเดียวหลักสิบ
ครับผม อ๋อ
หลักน้อยเขามาเน้นที่7กับ 8มันก็เลยได้2คู่เน้นๆไม่ต้องกลับ
ครับผม ครับผม
ครับ
สุดไงมันจะมีอยู่ 24บานี้
ครับ
งวดนี้มันจะมีอยู่18นี่มา
ครับ
ครับผม
เขาลุ่นเป็นชุดไงก็ได้แต่ว่ามาตัวที่เขาคัดเน้นของมัน
อ๋อ ครับ
ทีนี้
อืม
หลักสิบมันจะเด่นที่5กับ8
ครับ
เด่นสุดๆคือ5เม็ดเดียว
บ่เนี่ย
ครับ
ครับผม
คันผู้ใดมักหาหลักสิบแต่ว่า ถ้าบ่มักหลักหน่วยที่ปูจับให้ก็เอาไปจับใส่ตัวอื่นเอาเนาะปูเนาะ
แม่นจับใส่ตัวอื่น
ครับ
แต่ว่าที่เน้นๆมันออกชัดตัวเน้นนะสิละ
ครับ
ทุกงวด
ครับผม
ลั่งงวดเขาก็เน้น มีตัวเดียว มี2ตัวสินะ
ครับ
ครับ
มีแค่นั้นแต่งวดนี้มันก็หลายกว่างวดก่อนตัวหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าในสูตรใหญ่หน่อยอันนี้เป็นหลายเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
มันจะมีต่างกันแต่ละงวดแต่ละงวดไป
จับคู่ให้
เน้น3คู่
โอ้สาม
เน้นสุดๆคู่เดียว
คู่เดียวอ๋อ
เม็ดเดียว แล้วก็พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ห้ามเลียนผ่านเด้อพี่น้องห้ามมาบ่เห็นเด้อพี่น้อง
ส่วนรางงวดที่40พิจารณารุ่น
ยังไรเถอะ
ส่วนรางงวดที่40 สถิติหลายกว่า
ครับ
หลายเกิน
ครับ ล่างนี่ก็คือเดินมาทั้งหมด39งวดผ่านมาแล้ว
39 งวด
ครับงวดนี้เขาสิมาลุ้นเป็นงวดที่40ครับ
ตัวนี้ถ้ามันหน่อย
ครับ
890อย่างงวดที่40ตัวนี้ มันเลย40กว่าไปละ
อ๋อ
มันเกิดแนวไปแล้ว
อันนี้ล่างอันนี้ล่างเนาะค่ะปู
ครับ
อันนี้ตัวนี้ล่ะ
อัน นี้เป็นล่างครับ
เลขติดล่าง เลขวิ่งล่าง3ตัว
ครับ
งวดที่40เข้ามาวิ่งหน่วย0กับ1เด่นที่0เม็ดเดียว
ครับ
เด่นสุดๆก็คือ50
อ๋อแสดงว่างวดนี้ปูเด่นหาทั้งบนทั้งล่างเลยเด่น
แม่น
หลักสิบเนี่ยคือเด่นหาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ อ้าวมักแล้วล่ะบัดนี้ปูคัดว่าหานี่มักแล้ว
งวดก่อนเขาเด่นที่6 เม็ดเดียวบนล่าง
ครับ
บ่มาบนก็มาล่างแน่นอน
ครับ
แต่ว่างวดนี้ มันเด่นที่0นะ ตัวที่มันเด่น6เด่น6หลัก10เด่น6หลัก10บนล่างงวดก่อน
ครับ
งวดนี้เด่น0หน่วยล่างอย่างเดียว
เด่นศูนย์หน่วยล่างอย่างเดียวงวดนี้
ไม่บนไม่สิ
ศูนย์นี่คือมาหน่วยเท่านั้น
แมน
ครับ
มาหน่วยล่างขนาด
มาหน่วยล่างแค่นั้นศูนย์จะมาหน่วยล่างแค่นั้น
จะตัดให้ ส่วนหามาได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ ถ้ามาคู่กับ50
ที่ท่านก็จะมาหลายก็จะเสียงดังนิดนึงเนาะค่ะ FC
39 งวดยังไม่
ครับผม
ต่อเนื่องเลย
ครับ
ตอนนี้เนาะปูเนาะ
มันสิผ่านงวดที่40หรือบ่ผ่านผ่านหรือบ่ผ่านเข้ามาลุ้นกัน
วันที่หนึ่งรู้เรื่องนะปูเนาะ
แม่นมัน
วันที่หนึ่งนี่รู้เรื่องแท้ละ ครับ เอาครับ สรุปแนวทางนะครับเนาะของปูนะครับ เดี๋ยวเข้ามาว่ากันที่ล่างก่อนครับ ล่างนี่ปูเด่นศูนย์นะครับศูนย์นี่มาหลักหน่วยเท่านั้นครับแล้วก็ประกบคู่ให้ได้4คู่คือ40 50 60 70ครับผมตัวที่เด่นที่สุดคือ50นะครับชุดล่างนี่ไม่ต้องกลับครับผม
บน
ครับ
เดี๋ยวอีกแล้วนะ
ต่อไปในส่วนของชุดบนครับ หลักสิบเนี่ย 5 8 9เด่น5กับ8ครับแต่5จะเด่นกว่าครับผมส่วนหลักหน่วยเนี่ยเด่นไปที่4เนาะครับเนาะ ปู จับคู่ทั้งหมด18คู่ครับผมแล้วก็ตัดออกมาเหลือแค่3คู่คือ54 83แล้วก็84ครับ
นะคะชัดเจนแล้ว
ครับตัวที่เด่นที่สุดคือ54เนาะครับเนาะพ่อพี่น้องครับ เอากัด ลองจับเบิ่งเนาะครับถ้าไผบ่มักใน3คู่นี้ครับเท่ากับเลือกจับเอาตามหลักที่ปูว่างไว้ให้เนาะครับเนาะ หลักหน่วยหลักสิบก็มีความชัดเจนแล้วครับผม ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง
รบกวนพระอาจารย์ รบกวนพระอาจารย์ก็
ครับ ครับผมก็ท่านก็เดี๋ยวก็จะได้รบกวนปูซ้ำนี่แหละครับปูบันนี้ ได้แนวทางแล้วครับผม
ครับ
ครับครับสาธุนะปูสาธุ
อิจิตังปัตถิตังโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวุฑฒันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขังสังสีเลสุนัขตังสัพพมังคลังสุเตตังตังสังฆังสุเตสุโตปฏิตังสังฆัง กัมมังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมัง
นี่แหละครับผมก็คือโค้งสุดท้ายของปู่40เนาะครับผมปู่40ก็บอกมาทั้งบนทั้งล่าง ครับผม เริ่มจากบนกันเลยครับ2ตัวบนปู่ให้มา54 83 84ให้เน้นไปที่54ด้วยครับผม ส่วน2ตัวล่างนะครับผม ก็มี40 50 60 70ปูให้เน้นไปที่50ครับ2ตัวล่างFC มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อบ่เป็นการพลาดในคลิปต่อไปเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับสวัสดีครับ